ต้นลูกชกคล้ายกับต้นปาล์มนะคะ คือพืชเศรษฐกิจของบ้านบางเตยใต้ค่ะ บ้านบางเตยใต้นี้นะคะจะเห็นต้นลูกชกเยอะแยะมากมายอยู่ตามห้วยตามเขานะคะ วิธีการเก็บลูกชกนะคะ เราต้องสวมถุงมือนะคะ สวมถุงมือแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ให้มิดชิด ไม่นั้นอ่ะคันนะคะ มีเป็นยางแล้วก็มีพิษนะคะเลยจะทำให้ ผิวของเรามันแตกแล้วก็คันได้นะคะ เก็บลูกชกมาแล้วแล้วก็ตัดเป็นท่อนนะคะ แล้วก็ ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟในกระทะต้มนะคะ แล้วก็ปิดกับไม่ใช่ปิดกับฝานะคะ ปิดกับถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า 45 นาทีค่ะ แล้วก็ยกลงถ้าต้มเกินกว่านั้น ทำให้ลูกชกไม่สวย แล้วก็จะเม็ดมันข้างในจะแดงค่ะ แล้วก็ เอาไปแกะออกจากพวงแล้วก็เอามา หั่นค่ะ มาหั่นออกแล้วก็แกะเมล็ดออกมานะคะ เอาแล้วเอาไปแช่น้ำเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ยางของมันจะออกแล้วออกจากเมล็ดแล้วก็แช่ไว้สัก 2-3 วัน ถึงจะเอาไปออกไปจำหน่ายได้ค่ะ ทำเป็นขนมหวานค่ะเอามาต้มใส่ใบเตยหอมนะคะ ใส่น้ำเชื่อมในใบเตยหอม แล้วก็ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า 20 นาที แล้วก็ยกลงแล้วก็รับประทานได้ค่ะ ลูกชกนะคะที่ว่าแกะออกมาแล้วนะคะ ทางหมู่7นะคะจะขายในราคากิโลละ100 บาทถ้าว่าทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ ขวดละ 20-30 บาทค่ะ ลูกชกนะคะของบางเตยใต้หมู่ที่7นะคะมีที่นี้แห่งเดียวนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ 0916505029 คือ น้องหนุ่ยค่ะ